โอ้พี่น้อง ใส่สวยครับใส่สวย เอาแต้มที่3มาแล้วพี่น้องมือเสาร์นี้ครับ นี่ครับผม ใส่สวยอยู่ครับผม เอาแต้ม
โอ้แต้ม4มาแล้วพี่น้อง บุ้ยพี่น้อง แต้ม4ครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุโขสุขคนครับผม ครับวันนี้บ่าวไพศาลพาพี่น้องครับ ไป ใส่เบ็ดคือเก่าพี่น้อง ครับวันนี้ก็มาด้วยเบ็ด32หลังครับผม32หลังแล้วก็ จะมีรุ่น90เส้นครับ รุ่น90เส้นแล้วก็70เส้นพี่น้อง เบ็ดรุ่นเก่าพี่น้องมันเป็นขั้นเก่าครับ70เส้นครับ90เส้นนี่ก็เฮ็ดขึ้นใหม่กับปีที่แล้วครับปีที่แล้วปีก่อนนี่แหละแต่ว่ามาใส่ดวงเบ็ดครับดวงเบ็ดใหม่ ครับ ดวงเบ็ดใหม่เบอร์13ครับผม พูนพุ่นละครับอยู่ไกลๆพุ่นละพี่น้องกับประมาณ200ครับ200-300เมตรพุ่นละครับ ฟังทางนี้บ้านกับประมาณ200เมตรพี่น้อง200เมตร เมตรกว่าๆพุ่นละ ครับนี่บ่าวไพศาลกับสิไฟพุ่นลงไปข้างล่างครับไปลุ่ม มองน้ำไม่หลายพุ่นละพี่น้องไปเบิ่งว่ามันสิหลายซ้ำใด เพราะว่า ข้างก้อนใส่อยู่แถวนี้แหละครับเป็นเหยื่อใส่จิริตครับจิริตทองดำครับผม บัดนี้เราไปรุ่นพูนพี่น้องเหยื่อใส่เดือนทั้งพูนละ ไปครับไปเบิ่งไปใส่น้ำกันครับผม ครับพี่น้อง นี่หลังแรกผมก็จะ เริ่มจากไม้เก่าบ้างพี่น้อง นี่เราลองเบิ่งครับผม ลองเบิ่งว่า มันจะเป็นยังไงครับผมจะเริ่มจากไม้เก่า แล้วก็ลงไปพูนพี่น้องลงไปทางลุ่มพูนละ ครับ ลองทดสอบเบิ่งไม้เก่ากันครับผม ว่ามันจะกินบ่คันถ้าเกิดว่าบ่กินยังไงก็สิขยับลงไปข้างล่างหมดแล้วครับผม มองน้ำไม่หลายพุ่นละ แต่ว่ากับว่าท่านได้รู้หรอก <laughs> ว่ามันสิน้อยสิหลายส่ำใดพี่น้อง ผมก็เคยใส่แต่แบบนี้แล้วครับเหยื่อใส่เดือนครับผม จะมาลุ้นน้ำกันครับผม ว่า มันจะเป็นยังไงครับผม เพราะว่าอีปูมัน หลายซะเหลือเกิน แต่ว่าเซียนวิทย์ครับเซียนเบ็ดเพิ่นก็แนะนำว่าให้ ลงไปใส่หมองน้ำไม่หลายเพิ่นว่าครับ ผมก็บ่ ค่อยสันทัดไปครับนี่ครับหลังแรกครับผม จังมาลุ้นน้ำกันครับผม ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ใส่ ครับผมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง32หลังครับ ครับ เป็นน้ำหลายอยู่ครับแต่ว่า กันแท่น้ำบ่ลึกครับผม แต่ว่าก็คิดว่าปูคือสิบ่หลายดอกปลาส่งบอนดีพี่น้อง ปลาจับจับจับอยู่เบิ่ง สิยามกลับขึ้นครับผม ยามกลับขึ้นกลับบ้านจังค่อยสิเขามายามใหม่ครับพี่น้องเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ครับผม จังมาลุ้นน้ำกันครับผมตอนยามกลับขึ้นครับ คันได้ปลากระจังสีไทยพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อครับ มื้อนี้มาลุ้นมันหมานครับผม ใส่ หัวเขาใหญ่ครับผม ปลาตัวใหญ่ๆใส่หัวเขาใหญ่ครับว่าสิหมานส่ำใดครับผม เบิ่งพี่น้อง ผมให้เบิ่งปลาไหลครับผมนี่ตัวที่สองนะครับนี่พี่น้อง เมื่อกี้ตัวแรกตัวใหญ่กว่านี้ครับมันตื่นแต่ว่าตัวนี้ตัวที่สองครับนี่ บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ ครับ บ่ได้เอาแหลมมาพี่น้องเดี๋ยว มันการยาวโพดครับแหลมครับ ต้องรุ่นนี้ต้องเบ็ดดวงน้อยๆพี่น้อง ปลาไหลส่งมีครับผมเพราะว่า มันจะเปลี่ยนเนาะครับเนาะเปลี่ยน หลังนี้ส่งมีปลาติดครับผม ปลายังครับผม <laughs> เบิ้งพี่น้องปลายัง โอ้ปลาเข็งพี่น้อง ครับปลาเข็งครับเอา หลังแรกแห้งหวานพี่น้องนี่ครับ ถือว่าบ่ตัวขี้ไล่ครับพี่น้องกะ อ้วนดีอยู่ ฝนมิดเมียวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่เบ็ดมือใดฝนตกมือนั้นครับผมเอา ขออนุญาตเก็บปลาครับผม ครับผมพี่น้องครับสวัสดีตอน 2 ทุ่มครับผม2 ทุ่มนี่ก็ได้เวลาครับผมก็จะไปยาม พาพี่น้องไปยามเบ็ดเนาะครับเนาะ ครับ รอบแรกเขาก็ บ่แม่นรอบแรกหรอกพี่น้องคือใส่เสร็จแล้วก็คือ ขึ้นมาครับขึ้นมากินข้าวครับกินข้าวแล้วก็ พอดี รอบนั่นแหละครับบ่แม่นรอบหรอกยามขึ้นมาใส่แล้วก็ยามขึ้นมาครับได้ปลาเข็งตัวนึงครับพี่น้องก็ ตัวแรกแห้งมันนะครับเนาะครับนี่ก็2 ทุ่มกว่าๆครับผมก็จะไปยามเป็นรอบแรกพี่น้อง ถ้ามันก็จะมีรอบสองนะครับเด้อถ้ามันถ้าปลากินดีครับผมถ้ามีรอบสอง แล้วก็ขันบ่มันจังใดก็มื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะพี่น้องจังสิมารุ่นใหม่ ครับผมไปยามน้องกันครับผม เสียงเขียดบักแอครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ห้อง ครับเสียงบักแอเขียดบักแอครับผม เอาพี่น้อง ยามมาหลายๆครับผม อีกแต้มครับผมเป็นปลาเข็งพี่น้อง อย่ามาโดนๆจงค่อยมาพ่อปลา <laughs> ตัวสำคัญเหรอพี่น้อง โอ้ปักเด่นเถอะ นี่พี่น้อง เข้าตาเลย เอา ครับแต้มแรกแหกมันพี่น้อง ปลาเข็งครับปลาเข็ง เอามาลุ้น เรื่อยๆครับผมว่า สิมีปลา คอใหญ่บ่ครับผม ฟังเสียง ส่งต่ำๆอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิ เฮาสิหมานบ่มื้อนี้ครับผม มาลุ้นนำกันครับผม ฟังเสียง ปลาติดเบ็ดนี่ใครเนาะครับ <laughs> ฟังเสียงน้ำพี่น้อง ไปครับไปลุ้นครับเอาอีกก็พี่น้องปลาเข็งอีกแล้วครับผม แต้มสองพี่น้องแต้มสอง โอ้ปักเนียนพี่น้อง ครับแต้มสองครับผม เอายังดีครับผมปลาเข็งก็ได้ ตัวไส้เดียวกันเลยพี่น้องแต่กับตัวแรก ปลาเข็งมันดิ่นไปแห้งนะครับเนาะ คือปลาคอ พี่น้องเมื่อกี้ย่างไก่ป่าพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้ครับย่างมานี่ครับมาเลี้ยวนี่เลยมันบ่เบิ่งป่าครับนี่ครับ ป่าอยู่ซ้ายมือพี่น้อง เพราะมันดิ่นต่ำๆปลาคอครับผมใส่สวยอยู่ โอ้เข้าตาพี่น้อง นี่ครับผม ใส่สวยอยู่ครับผม เอาแต้มสามพี่น้อง แต้มสามครับ พี่น้องปลาควายอีกแล้วพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เกี่ยวกอเขาครับผม แต้มซี่พี่น้องแต้มซี่ ปลาเข็งสองปลาคอสองพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยคือเกี่ยวแท้ เกี่ยวแท้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น แต้มซีพี่น้อง โอ้หมานแล้วครับถือว่าหมานแล้วครับซ้ำนี่ เอาจังไปรุ่น กันไปเรื่อยๆพี่น้องแต้มซี่แล้วครับ พี่น้อง ยามขึ้นมาครับพี่น้องใส่ยามไปแล้วเบิดแล้วก็ยามขึ้นมา หลังนี้มาใส่ไม้ได้พี่น้องนี่ปลาเข็งครับผม แต้มที่5ครับผม เป็นปลาเข็งครับ แต้มที่5ครับ ใส่ เดียวกันเลยพี่น้องปลาเข็ง โอ้คือกินเลิกตัวนี้ไหม กินข้าวบักเล็กเลย เอาขออนุญาตเก็บปลาพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นผลงาน รอบแรกของเรานะพี่น้อง ครับหาแต้ม ปลาคอใส่ปนอิ่ม2โตพี่น้องกับปลาเข็ง3โตครับผม ก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องบ่ตัวใหญ่ก็ได้ครับผม หาแต้มครับผม เดี๋ยวขันมันก็จังสีมารอบสองด้วยพี่น้องขันมัน ว่ามันกับมืออื่นเศร้าพลละครับผม ครับจังมาลุ้นกันไหมครับผมถ้ามันครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับผม สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับเนาะ ครับวันนี้บ่าวไพศาลกับสิพาพี่น้องไปยามเบ็ดพี่น้องไปยามเบ็ด เมื่อคืนได้ ห้าแต้ม ครับห้าแต้มพี่น้อง5 หรือ 6นี่แหละจำไม่ได้ โอ้ ครับ6แต้มครับ6แต้มพี่น้อง ก็ บางช็อตอาจจะไม่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ว่าสิไปยามอีกรอบสองครับที่นี่ เมื่อยพี่น้องเมื่อยพอดี พักผ่อนมาเพียงพอปวดขาครับเมื่อยก็เลย นอนเลยครับ4 ทุ่มกว่านอนเลย ครับเลยว่าสิมารุ่นตอนเช้าที่เดียวพี่น้องว่าจะมานซ้ำใดครับผม ครับไปรุ่นน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ไปครับ แถวนี้มันต้องมีใส่เหยื่อ พี่น้อง พี่น้อง หลังแรกแหกมันพี่น้อง ปลาเข็งไงพี่น้อง ปลาเข็งไงครับปลาเข็งไงลุ้นน้ำกันครับผม
โอ้ยพี่น้องตัวแรกแหกมันพี่น้องตัวงามอยู่ครับผม โอ้บ่ใส่ถุงมือจับยากเลยพี่น้องโอ้ย กับตัวปลาเข็งครับผม เอา มาแล้วครับตัวแรกครับ
พี่น้อง หลังที่สองกับปลาเข็งอีกครับผม
โอ้ ตัวปลาเข็งพี่น้อง โอ้กินเขา ผมว่าเสียวอัน ขี้มาอยู่ดิ เอาขออนุญาตเก็บปลาพี่น้อง
พี่น้อง อุ้ยอุ้ย ปลาดิ้นพี่น้อง วาย วายวาย ปลาขวาใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้ แม่นี่พี่น้องโตบักงามเลยพี่น้อง เอาปลดปลาพี่น้องปลดปลา โอ้พี่น้อง ใส่สวยครับใส่สวย เอาแต้มที่3มาแล้วพี่น้องมือเสาร์นี้ครับ โอ้หลังนี่รุดครับพี่น้องนี่เบิ้งลักษณะ ของนี่รุดเลยมันนั่นเกี่ยวนี่ครับ มันขึ้นไม่ได้ไม่ยามพี่น้อง มี ตา เอาแต้ม3มาแล้วพี่น้อง โอ้พี่น้องห้อยมันของ เอาครับผมแต้ม3มัน นี่พี่น้อง อะไรคือเป็นจังสั้นพี่น้องมึงดู ปลาไหลพี่น้องนี่ โอ้พี่น้องปลาไหลปลาไหล ดูครับดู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  เกี่ยวเลยครับพี่น้อง โอ้ใส่สวยอยู่ครับ เอาปลดปลาครับพี่น้อง บ่ท่านตายครับบ่ท่านตาย โอ้แต้มสี่มาแล้วพี่น้อง บุ้ยพี่น้องแต้มสี่ครับผม จังสี่เลยพี่น้องแต้มสี่ครับ โอ้สายพี่อี ฟันเลยครับสายพี่อีนี่ โอ้ คุ้มค่าครับมันขึ้นว่าได้มายำกันอะไรครับผม ขันมันขึ้นมายำก็อาจคาดว่าสิได้จักแต้มอยู่ครับแต้มสองแต้มอยู่นี่ถือว่าคุ้มค่าแล้วพี่น้อง แต้มสี่ครับผม เอา ไม่อยากเข่าถุงแต่ เรียบร้อย แต้ม4ครับผมโอ้หมานหมานหมาน โอ้สาย ฝันเลยครับผม ว่ายังครับครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยาม เบ็ดมาเบิดทุกหลังนะครับผม ใส่ไว้32หลังครับเมื่อคืนครับมายามรอบเดียว <laughs> นี่ครับหลังสุดท้ายก็อยู่นี่พอดีผมขยับมา เพราะว่าให้นี่ได้ใส่ตะ นี่ครับมุมนี้มุมเดียวครับผมแปลว่าป่าหลายพี่น้องแถวอ้าวนี่ เดี๋ยวมื้อแลงถามว่าเมื่อยจะมาแก้มือครับผม เพิ่นว่าใส่วันพระมันประมาณเพิ่นว่าผม ทุกเที่ยผมก็ใส่วันพระละมือได้มือได้ฝนมันไหล เพราะว่าเหยื่อใส่เดือนนี่มันต้องมาใส่เอาแบบนี้ครับพี่น้องปลานี่หลายชุ่มครับปลาชุ่ม มันจะหกจังหน่อยนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดหน้าหัวปีครับหกจังหน่อยเฮาก็สิเปิด ใส่ เบิ่งคันมีโอกาสก็ มื้อแลงจังมาลุ้นนำกันไหมครับผม นี่ละ มันบ่ได้มายามช่วง ถ้าเกิดมายามอีกรอบนึงครับผมช่วง4 ทุ่มกว่าๆนี่ผมว่าอาจจะมีแต้มอยู่ครับ เพราะว่าเอานี่หลอนเบิดเลยพี่น้องไปได้อยู่พูนช่วงที่แรกครับพี่น้อง ช่วง เมื่อคืนมาได้ที่แรกวันนี้มาได้ช่วงเช้าครับผมก็4 แต้มครับพี่น้องครับพี่น้อง นี่ครับเป็นผลงานครับรอบเช้าครับผม ปลาคอใส่งามอยู่ครับผมบ่ถือว่าตัวใหญ่ครับผมตัวหนึ่งแล้วก็ปลาไหลตัวหนึ่งปลาเข็ง2ตัวครับพี่น้องเป็น4 แต้มพี่น้องถือว่าหมานครับผมเช้านี้ครับ ครับถือว่าหมานอยู่เบ็ด32หลังพี่น้อง ครับผมเอานี่หล่อนไปเลย <laughs> ครับผมพี่น้องฝากไว้ครับผมท่านใดที่ชื่นชอบ คลิปหาอยู่หากินครับผม เพราะว่าจะเป็น ไปตกเบ็ดละพี่น้องอยู่แถวสวนหม่องน้ำท่วมนะครับเนาะก็พอได้กินนะครับผมว่าใส่เหยื่อใส่เดือน ไปตกเบ็ดไป ยกสะดุ้งว่านแหพี่น้องก็ ฝากพี่น้องไว้ที่เขามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับผม หาอยู่หากินเนาะครับผม กับหางเทียบพาวใบสารก็นำเสนอ วิถีชีวิตครับผมการหาอยู่หากินของพ่อพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาแล้วก็บางครั้งก็ไปหาเองครับพี่น้อง บางครั้งก็เป็นการลง วัฒนธรรมหมู่บ้านวัฒนธรรมเก่าๆประเพณีแหละพี่น้องเพื่อว่าจะอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะ บางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นประเพณีแต่ละถิ่น ครับประเพณีแต่ละถิ่น ครับ นี่ก็ได้เวลาครับสวยแล้วล่ะ ฟ้ามื้อนี้ส่ง ครึมๆอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าสิแดดบ่แดดครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไพศาลสิขอลาครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่น้องนี่ก็เป็นผลงาน ครับเช้านี้ของเฮาครับผม ปลาคอมันสิโตซ้ำมื้อคืนสิตัวใหญ่กว่ามื้อคืนจังหน่อย ปลาไหลตายไปบ่ทันตายเนาะ
บ่ตายเนาะ
ครับ
ดีแล้วที่ได้มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปกติคันมันไปเกี่ยว
ตายบ่
ขาด
ปลาเข็งตัวนี้ตายครับ เดี๋ยวเอาไปขังครับผม ไปเบิ่งอันผลงานรวมแต่มื้อคืนครับ ครับพี่น้อง ผลงานของเฮาคืนครับผม แล้วครับผลงานเฮาเมื่อคืน เท เอาปลาไหลก็อยู่นำกันแหละพี่น้อง หมานครับผม กับเมื่อคืนก็ได้ 6 แต้ม หา 6 แต้มละ <laughs> จำบ่ได้คือกัน ครับตัวนี้ตายครับ